ความศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่ความหวังที่งมงายหรือความหวังแบบจอมปลอมเสมือนกับการหลอกตัวเองไปวันๆเพราะเรามัวแต่รอและหวังให้สิ่งภายนอกให้สิ่งอื่นรอและหวังให้คนภายนอกคนอื่นหรือแม้กระทั่งนางฟ้าเทวดามาช่วยชีวิตเรามาแก้ไขปัญหาให้เราทั้งๆที่เรายังไม่ทันคิดที่จะช่วยเหลือตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียว ความศรัทธาที่แท้จริงความศรัทธาที่ถูกต้องจึงต้องมาพร้อมและมาคู่กับความรับผิดชอบ รับผิดชอบต่ออารมณ์และความรู้สึกของตัวเองที่มีในโมเมนต์นั้นไม่โทษสิ่งอื่นไม่โทษสิ่งภายนอกไม่โทษคนอื่นไม่โทษตัวเองไม่โทษอดีต รับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกกล้าลุกขึ้นยืนขึ้นด้วยความหนักแน่นแน่วแน่ ดึงพลังดึงศักยภาพดึงความสามารถของตัวเองออกมา กล้าที่จะเดินหน้าต่อไปและทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในโมเมนต์นี้ กล้าที่จะจัดการกับสิ่งที่ยังพออยู่ภายใต้การควบคุมของตนอยู่และในขณะเดียวกันยอมรับสิ่งที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของตน เมื่อยอมรับและปล่อยวางได้จึงเบาและแน่วแน่เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ในโมเมนต์นี้ความยากลำบากในโมเมนต์นี้จะไม่ตั้งอยู่อย่างถาวรเพราะนี่คือกฎของธรรมชาติอนิจจังไม่มีอะไรตั้งอยู่อย่างถาวรทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปความศรัทธาที่แท้จริงจึงชวนให้เราปลุกพลังที่จะมีความเข้มแข็งความอดทนความใจเย็น และรู้ว่าแม้วันนี้มีความทุกข์ไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้จะไม่มีคำตอบหรือไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นเช่นนี้เสมอไปความศรัทธาที่ถูกต้องคือการรู้ว่าอดีตไม่จำเป็นที่ต้องกำหนดอนาคต ความศรัทธาที่แท้จริงคือการรู้ว่าเราไม่ได้คอยพึ่งหรือหวังให้คนอื่นไม่ว่าจะเป็นแฟนคู่พ่อแม่พี่น้องลูกหลานมาทำให้เรามีความสุขแต่ความศรัทธาที่ถูกต้องและแท้จริงคือการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่คุณนี่แหละอยากจะคบคนที่คุณนี่แหละอยากจะเป็นคนที่คุณนี่แหละอยากจะรู้จักและมั่นใจและรู้ว่าในทางใดทางหนึ่งชีวิตและจักรวาลต้องพาเราไปเจอคนที่ศีลเสมอกันและดึงดูดคนที่คู่ควรเหมาะกับเราเข้ามาในชีวิตเราความศรัทธาที่ถูกต้องคือการกล้าที่จะเดินหน้าต่อไปแม้คุณอาจจะยังไม่เห็นทางที่ชัดเจนแต่คุณรู้ว่าต้องมีอะไรที่ดีรอคุณอยู่ในวันข้างหน้าความศรัทธาที่ถูกต้องคือการรู้และเชื่อมั่นว่าการหมั่นฝึกฝนจะนำมาซึ่งอิสรภาพและพลังอันแท้จริงที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์และมีชีวิตที่ดีตามที่ใจต้องการปรารถนาฝากเป็นข้อคิดในคลิปนี้ด้วยนะครับจงศรัทธาไว้เดินหน้าต่อไปฝึกฝนเรียนรู้ต่อไปด้วยกันสวัสดีครับ